สวัสดีค่ะ FC ทุกๆคน วันนี้นะคะเอาว่านหางจระเข้ค่ะมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่คือดอกค่ะดอกของว่านหางจระเข้นะคะบางคนอาจจะเคยเห็นแต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะดอกค่ะดอกที่ยังไม่บานนะคะดอกของว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะเป็นพืชล้มลุกที่ ก้านใบ อวบน้ำอิ่มน้ำค่ะเป็นสมุนไพรที่ดีเลยค่ะ นะคะว่านหางจระเข้มีสรรพคุณมากมายค่ะที่รู้ๆนะคะ ไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะเอาเจลของว่านหางจระเข้ค่ะทานะคะ ก็ เป็นที่รู้ๆกันค่ะว่าเป็นสมุนไพรแล้วก็ ใช้เจลของว่านหางจระเข้ทาบำรุงผิวพรรณได้ด้วยค่ะ นะคะเป็น สมุนไพร ที่อยู่ในบ้าน แล้วก็ปลูกง่ายค่ะ ว่านหางจระเข้ของแอดมินต้นนี้นะคะ มีอายุนานมากแล้วนะคะประมาณ7ปีกว่าๆแล้วค่ะเป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่ต้องดูแลค่ะนะคะแล้วก็ เป็นพืชที่มีอายุ นานค่ะ หลายปีเลยค่ะนะคะเป็นพืชล้มลุกที่ว่ามีอายุนานโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปใส่ใจดูแล นะคะปลูกทิ้งไว้มีสรรพคุณมากมายนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมตอนนี้ ดอกนี้คือดอกที่บานแล้วค่ะ นะคะ ว่านหางจระเข้ ถ่ายวิดีโอไว้2ช่วงช่วงที่ดอกยังไม่บานแล้วก็ดอกบานแล้วค่ะนี่คือดอกบานแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกๆคน ว่านหางจระเข้ค่ะ สมุนไพรที่ดีที่อยู่ ในบ้านปลูกง่ายนะคะ สรรพคุณมากมายค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมว่านหางจระเข้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ เป็นกำลังใจให้กันคลิปนี้ต้องลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน